เอาอีกแล้วตัวแรง ว่างหั้นเป็นซีลเพลานอนฝั่งขวา บัดนี้มาซีลเพลานอนฝั่งซ้าย ฝั่งขวาไปก่อนหมู่ตั้งแต่ 400 ชั่วโมงที่แล้ว ตัวนี้ฝั่งซ้ายก็อยู่ที่ 1,194 ชั่วโมงแล้ว สำหรับ L5018 SP รถประมาณปีกว่า ก็เปลี่ยนซีลไปแล้วเนาะ บัดนี้ทั้งสองฝั่งครับเรียบร้อย ยังแต่เพลาตั้งทั้งสองฝั่งที่ยังบ่รั่ว ก็มาเบิ่งกันว่าแต่ละซีลเนี่ยจักชั่วโมงมันจะรั่ว เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปลงไปแล้วก็ย้อนเข้าไปดูได้นะ ซีลเพลานอนฝั่งขวาครับ การถอดประกอบแล้วก็จักชั่วโมงก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้ อยู่ในช่องนั่นละ หาเบิ่งเอานะ พิมพ์ว่าซีลเพลานอนของ L5018 SP มันจะขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ลงท้าย Dream Service mdf นำนะ ชื่อช่อง YouTube นะ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย หลังจากที่ถอดออกมาก็ อันนี้ก็เป็นซีลเก่ามันนะ โอ้ย สภาพเละตุ้มเป๊ะ มันเป็นร่องแล้วเนาะซีลน่ะ ก็เฮ็ดให้ตัวน้ำมันมันรั่วออกครับ การตอกออกก็ใช้ไขควงแบน ตัวแหลมๆ นิดนึงครับ ตีสามหม่องนะครับ ตีให้มันฉีกเลย ตีให้ซีลน่ะมันฉีกออกสามหม่อง ก็ใช้ตัวแหลมๆ แต่ถ้ามันบ่แหลมก็ไปหาเอาหินเจียมาเจียออกให้ไขควงแบนนะ มันแหลม หลังจากนั้นใช้เหล็กงัดยางงัดออกครับ งัดง่ายๆ หลังจากที่มันฉีกออกแล้วมันงัดออกง่ายๆ มันบ่ได้งัดออกยาก งัดออกมันก็ออกมาปึ๊บ สภาพก็ถือว่าเป็นร่องหลายแล้วครับ สำหรับซีลตัวนี้เนาะ นี่ครับ เราต้องตีให้มันฉีกออกนะ ถึงจะอันนี้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาประกอบครับ ประกอบไปซื้อมา อันนี้ซื้ออยู่ร้านขายอะไหล่ทั่วไปนะ เพราะว่าศูนย์บริการก็ไกลซะเหลือเกินนะ 50 กว่าโลเอาโลด ก่อนจะอันนั้นก็ทาจาระบีหม่องลูกยางนะครับ หม่องยางมันจะมียางอยู่ข้างในอะ ถ้าเราบ่ทาเวลาตอกเข้าไปยางมันจะฝืด ฝืดบักคักเลยแหละ มันจะเข้ายาก ทาหล่อลื่นมันนิดนึงครับ หลังจากนั้นก็ใส่โตตอกเข้าไป ผมจะเฮ็ดเป็นเครื่องมือนะครับ DIY ขึ้นมาเลย หลายๆ คนเนี่ย มีปัญหาเวลาตอกซีลเข้าไป เฮ็ดให้บ่าซีลเนี่ยมันเป็นเหลี่ยม บางโตก็บ่าซีลมันทรุด มันบานออกอะ เฮ็ดให้ซีลมันรั่วอีก เวลาเปลี่ยนเข้าไปใหม่อะเนาะ ปัญหาหลายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ DIY เครื่องมือขึ้นมาเนี่ย คือของผมเนี่ย ตอกง่ายครับ บ่าซีลสวย บ่มียุบ บ่มีบานนะ ก็ดีกว่าบ่เฮ็ดอยู่ ห่ามันนี่ เอาประกอบ ยัดเข้าไป หลังจากนั้นก็ใส่ บ่ว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้นะ ตอกซีลก็ได้ ตอกลูกปืนตัวนี้ก็ได้ครับ เข้าไปพอดีเป๊ะ ง่าย ซีลเนี่ย ถ้าเป็นของศูนย์นะครับ เวลาเราตอกเข้าไปแบบมันจะเสมอ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนาะ บาร์ซีลบางตัวมันจะสูงกว่านิดนึง เราก็เจียออกเอา สำหรับบางคนซื้ออยู่ร้านข้างนอก ถึงแม้ว่าห่าลางเทื่อเนี่ย สติกเกอร์นะครับ มันเป็นของคูโบต้าอยู่ก็จริงนะ แต่ว่าอะไหล่เนาะ ของเทียบมันมีหลายนะครับ ทุกมื้อนี้มันเฮ็ดคือกันคัก เฮาเจียออกได้นะ ตรงขอบมันน่ะนะ ถ้าผู้ใดซื้อของศูนย์มาก็ปัญหาแทบจะบ่มีนะครับ แทบจะใส่ลงไปแล้วเป๊ะเลยนะ ประกอบแล้วก็อันนี้ ประกอบเข้ากับตัวเพลาคานหน้านะ ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็แล้วนะ คราวเดียวครับ เปลี่ยนซีลอันนี้ หลังจากนั้นอัดปอนด์อย่างดี เอ้ย มาตรฐาน อัดปอนด์ทุกตัว สำหรับน็อตเนาะ น็อตตัวเบอร์ 12 เนี่ยนะ เวลาแบบขันเนาะ หัวน็อตมันจะได้บ่เสียนะครับ เกลียวของมันเนี่ยจะได้บ่เสีย ลางเทื่อเฮาอัดแน่นเกินไปอะ น็อตมันจะยืดเนาะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย